ใครเป็น JENNIE
เป็น JENNIE JENNIE
ค่ะ
JENNIE ครับ JENNIE
เฮ้ยเออเพลงนี้โดนแบบ JENNIE ตกมากเลยอะ
JENNIE ตกหลายเพลงแล้วนะ JENNIE โคตรดี
โอ้ยแต่วันนี้สวย
อุ้ย
ช็อตนี้
Ice cream.
สวัสดีครับทุกคน
君の地元
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถ่ายไป ว่าข้างห้องด่าแน่เลยว่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
10วันนี้28
ดูก่อน
เวลาครับเวลา
เลยมาแล้ว
เลยมาแล้วครับ
แต่เรายังไม่ได้ดู
ใช่แต่เรายังไม่ดูแต่ว่าคนที่มอดูกันหมด
ในโรงอาหาร
ใช่ในโรงอาหารกล้องอยู่นู่นมองหน้ากูทำไมโอเคครับวันนี้เราจะมา
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ทำไมผู้หญิงผมเราก็ถ่าย
มึงแล้วไม่รู้ทำอย่างเงี้ย
แล้วไงต่อนะ
ไม่รู้ได้แค่
มันร้องได้ไงมันร้องอ่ะนี่มีโต้ในก่อนมาคือชิมา สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องในถ่ายไป วันนี้เราจะ
โอ้ยมึงมันเปิดดูแล้วกูอยากดู
เฮ้ยมันรันคือตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นมากครับเนื่องจากว่าเราจะ
reaction เพลงใหม่ของ BLACKPINK ค่ะที่แบบว่า featuring กับ Selena Gomez อะค่ะ
ใช่ครับแล้วเราก็
ยังไม่ได้ดูเพราะว่า เรา
หนี spoil อยู่
เรากินข้าวอยู่
ใช่แล้วเราหนีมาเลยมา
หนี spoil ค่ะทั้งโรงอาหารคือแบบเปิดกันแบบหนักมาก
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราก็เปิดเทอมมาแล้วผมจะ react คนเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าผมก็มาอยู่มหาลัย
งั้นไปคดีอะไรคนเดียวปะ
ไม่ มานั่งด้วยกันก่อนคือแบบมันก็เหงาอ่ะเราจริงคือผมคิดถึงเพื่อนแล้วแหละเนาะใช่ไหมอาร์ต
ใครคิดถึงเขา
ไม่คิดถึงเพื่อนเหรอ
ไม่
เปิดเถอะอยากดูแล้ว
โอเคเรามา reaction เพลง BLACKPINK อันใหม่กันล่าสุด อันใหม่กัน
เอ๊ะงง
ล่าสุดอันใหม่ช่างแม่งเถอะโอเคปะ
มึงมาแล้วมึงมาแล้ว
เฮ้ย
น่ารัก
สีสวยเนาะ
อุ้ยเซเลน่าสวยมาก อุ้ยสวย
สวยมาก
โอ้โห
เพิ่มสิ่งได้ปะ
สวยอ่ะ
อุ้ยชอบ
โอ้ย
อุ้ยสวย
อุ้ยนี่สวยนี่สวยจริงนี่สวยจริงนี่สวยจริง
อันนี้สวย
โอ้ยลิซ่าดีมากเลยอ่ะ
คุณสวยนะ
เออ โอ้
อื้อหือ
ดูชุด
ละลายเวอร์
ไม่ดีเลย
เซเลน่าก็ยังสวยอยู่ดูหุ่นดิ
หุ่นโคตรดีอ่ะ โอ้ JENNIE หวานมากอ่ะหวานหวานมากอ่ะ
เออเจนนี่หวานมาก
ดูชุดสิ
เฮ้ย น่ารักจัง
โอ้ JENNIE น่ารักมากเลยอ่ะ
ดี
ดีมากอ่ะ
เปลี่ยนชุดแล้ว เฮ้ยกูอยากเป็นหมากูอยากเป็นหมา
โอ้น่ารักอ่ะ โอ้
สวยจัง
โอ้สวยมาก
สวยสวย
สวยมาก
อ่ะสวยอ่ะสวยอ่ะ
สวยสวยสวย
สวยสวยมินิสวยมาก
สวยแบบสวยผู้ใหญ่อ่ะ
เออ
โอ้ JENNIE หวานมากอ่ะ
เจนนี่ดี
อ่ะ
โอ้ JENNIE โคตร
เวอร์
อุ้ย
ดีอ่ะ
โอ้ยเธอวันนี้สวย
JENNIE โคตรดีอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยเธอวันนี้สวย
ไม่ใช่ตัวอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย JENNIE สวยมาก
โอ้เจน อุ้ยผมลิซ่าสวยมาก
สีผมสีผม อุ้ยลองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยชอบ JENNIE จังเลยอ่ะ
อุ้ย JENNIE ดีอ่ะ JENNIE โคตรดีเลยอ่ะ
ฝนทรงผมใหม่
โอ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหดูดิ
โอ้ ดีอ่ะ
อุ้ยจีซูสวยจังวะ
เออแนวน่ารักน่ารัก
เออ
โหลด
หมวกก็คือชนะแล้วนะ
คือดีหมดอ่ะดีหมดคือทุกคนดีหมดเลยอ่ะ
เออหมวกทุกคนชนะเลิศมาก
แต่แนวเวอร์
โอ้
อุ้ย
โอ้ นางมากับคนอีกแล้ว
น้องเฟอร์น้องเฟอร์อุ้ยท่านี้ท่านี้
อุ้ยสวยว่ะ
โอ้ย แรปแบบ
เอ้า
มึง
รอบนี้แรปแมนมากเลยเนาะ
เห็นตอนผมยาวปะมันจะมีทรงผมสั้นนิดนึงเว้ยเหมือนกูเลยแต่หน้าตาคนละแบบเลย
อุ้ยสวยอ่ะ
ดูดูดูอยู่ อุ้ยอุ้ย
ชอบนี้เออ
อุ้ยอุ้ย
ชอบนี้เออ
ดี ไม่มีใครพูดถึงโรเซ่เลยเหรอ
ฉันชอบ
เอ้าอุ้ยจีซูน่ารัก
โอ้ ไม่มีใครพูดถึงโรเซ่เลยเหรอ
นางน่ารักสุดแล้ว
เฮ้ยมึงเมื่อกี้ JENNIE เลียไอ้นี่ด้วยเว้ย
กอดได้ไหมกอด
ไม่ได้
โอ้ย
ตอนจบจบใครวะ
เจนนี่
เจนนี่โดน JENNIE ตกแบบเต็มนะ
เออ JENNIE
Ice cream.
JENNIE กับจีซูเลิศมาก
เออ
เดี๋ยวเราจะ react อีกรอบนึงนะครับแล้วเราก็จะมาดูกันว่าคนที่ไม่ได้ชอบเกาหลีหรือว่าแบบไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า BLINK หรือติ่งหรืออะไรอย่างนี้นะครับคนนี้นะฮะ
เป็นติ่ง
น้องอาร์ตของเรานะครับผมตากล้องของเราคือเขาจะมี
สวัสดีกล้องหน่อยครับ
react ยังไงนะครับพวกเราก็แบบว่า
เนี่ยสุดท้ายหนักกว่าพวกเราอีก
มึงแบบอ๋อ
เออหนักกว่าพวกเราอีก
คือพวกเราก็แบบว่าก็ตื่นเต้นกับเพลงใหม่อะเนาะ
ตื่นเต้นมาก
มันดีมากเลยดีจริงๆเนาะ
สวยสวยมากสีสวยมาก
เนาะ ดีดีแบบ
colorful สุด
สุด
ง่ายๆนะ
เอาตรงๆนะเว้ยไม่คิดว่ากูจะเป็นหนักขนาดเนี้ย
ใครป้ายยาให้มันรู้บ้างเนาะฝนเนาะ
ใช่
ใครไปอ่ะสรุปใครไปอ่ะ
ตอนจบเราจะแค่
นี่เลย
เออ ต้องพูดว่าจริงๆคือผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเกาหลีเว้ยแต่พอเข้ามหาลัยอ่ะ
พวกนี้
ไปดูอาร์ต
ไม่ใช่กูขำอย่างหนึ่งตอนที่พี่นัทอะอันนี้ขอนอกเรื่องอะกูกำลังซักผ้าอยู่อยู่ดีมันถามมึงเพลงอะไรวะที่มันอะไรจีรีจีรีอะ
เพลงจีจี
นั่งกำลังนั่งซักผ้าอยู่อีเหี้ยอะไรจีรีจีรีเออ
จี
เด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 จีรี
จี
จีจีรีอะ
โอเคมาเรามาดูอาร์ตกันดีกว่านะครับ
ใคร BTS อะ
เดี๋ยวดูกันให้ครบ
สีสวยมาก
สีสวยมาก
colorful มากอะชอบอะ
มึงตอนเปิดตัวมากูว่าเซเลน่าสวยมากสวยเนี่ย
เนอะ ชุดเนี้ยดี
เนาะ
มึงสวยมาก
ชุดนี้ดี อื้อหือ
เออหุ่นดีชิบหาย
โอ้ดีอ่ะ
ชอบความเล่นโทรศัพท์เหมือนโทรหากันอะ โอ้โหนี่สวยมากตาสวยมาก
ช็อตนี้ช็อตนี้ดีช็อตนี้ดี อื้อหือ
ความลีมเลย
ใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะ
เซเลน่าโกเมซ
เจน่า
คนที่ร้อง We Don't Talk Anymore
มึงชอบคนไหนดีกว่า
เอออย่าชอบคน
เดี๋ยวพูดตอนจบพูดตอนดูจบ
โอ้ยน่ารักจัง
ไอศครีม ไอศครีม
โอ้ยเจนนี่น่ารัก
โอ้ยน่ารัก
ชุดดีนี่ไง
เนี่ย
โอ้ยน่ารัก
โอ้ย
มึง
มันคือตัวอะไรอ่ะ
เขาก็บอกกันอยู่ว่าไม่รู้
ไม่มึงอะตัวอะไร เฮ้ยใครอ่ะ
เจนี่
หัวเทาคือใครอ่ะ
เจนนี่
เจนนี่หรอ
สวยเนาะ
เนาะสวยเนาะ
อุ้ยสวยจัง
เฮ้ยผมยาวแล้วเหรอ
เนาะ
เป็นน้องแมว
โอ้ยแมวน่ารักจัง เออตุ๊กตา
รอคอยชุดสุดท้ายมากเลยนะคะ
โอ้ยน่ารัก
โอ้ย
ชุดนี้ดีชุดนี้ดี
ทุกคนดีหมดเลยอ่ะ
ว้าว
เฮ้ยเออเพลงนี้โดนแบบเจนนี่ตกมากเลยอ่ะ
เออ
เจนนี่ตกหลายเพลงแล้วนะ
แบบเพลงนี้ดีมาก
ใช่ ตกทุกเพลงอะเจนนี่อะตกกูทุกหมวกเนี่ยจิซูน่ารักมากเลยเมื่อกี้
ผมชมพู
อุ้ย
โอ้ย
โอ้
ชอบเซเลน่าชุดแรกอ่ะชอบเซเลน่าชุดแรก
เหมือนตัวการ์ตูนเลย
อ่ะกดหยุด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 
เหมือนตัวการ์ตูน
อ่ะชอบใคร
เจนี่
เฮ้
อุ้ย
โอ้ยน่ารักคนสุดท้าย
ย
ชอบผู้หญิงแซ่บเหรอ
อ่ะ
นี่
อาร์ตเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
ไหน main เจนนี่ใคร main เจนนี่
ไอศครีมขึ้นทวิตแล้วเนาะ
เมนเจนนี่ค่ะ เอ้า
เจนนี่ครับเจนนี่ครับเจนนี่ครับ
ชนะเลิศมาก
เอาเจนนี่หมดเลย
ก็คือชอบทุกคนแต่แบบว่าถ้าแบบว่าเลิศอะ
ทำไมแบบ
ขออีกรอบ
ดี ไหนพูดซิความรู้สึกดู reaction ของอาร์ตคือ
อ่าต่อ ความรู้สึก
เจนนี่สวยจริง
ก็คือดูว่าใครน่ารัก
reaction ของอาร์ตคืออุ้ย แมว
โอ้ยแมวน่ารักจังโอ้ยน่ารัก
เฮ้ยแมวน่ารัก
น่ารัก
อ้าวตุ๊กตานี่นา
อาร์ต
มาต่อต่อ
จบลงไปแล้วสำหรับ reaction วันนี้ก็บันเทิงเหลือเกินของค่ะ
เหนื่อยเหลือเกิน
ก็คือ
ก็คือดีหมดเลย
อืม colorful มาก
อุ้ย MV คือหวานมากหวานแบบ
เออหวานแบบแตกต่างจากแบ็ค
คือเราไม่ค่อยเห็น BLACKPINK
เออ
เออเนาะแนว
เป็นแนว
ใช่ส่วนมากแบ็ค
นี้เนาะแนวแบบใส
BLACKPINK จะต้องแบบ
พิงจะเป็นใสๆเท่ๆ
ใช่ใช่
ตืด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 เพลงไหนวะ
ไม่ใช่
ๆนี่มันคิดว่าเซเลน่าจะลองนิดเดียวมาเยอะมากอะ
เออแต่สีหน้าสวยมากเลยเนาะ
ใช่ใช่
ชุดแรกดีเวอร์
หุ่นดีมาก
มึง ชุดสองกูก็ชอบที่เป็นสีดำแล้วโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้
อ๋อ
เออ
ยสวยที่แบบใส่หมวกอะ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้เพลง Ice Cream
เฮ้ยก็คือเพลงนี้รอนานมาก
เจส
เออจริง
ตั้งแต่หา you like that
ถ้าอยู่ไลแดด
อุ้ยตอน How You Like That นี่คือทำให้รู้ตัวเลยว่าแบบกลายเป็นบลิงค์เลยไม่รู้ตัวเว้ย
โอ้ โหมึงเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อน
พอเสิร์ชมาก็ต้องไป
ไม่รู้ไม่ได้เป็น
ไม่ใช่เพลงแรกที่ออกอัลบั้มเลยหรือเปล่า
ไม่รู้
กูไปอ่ะ
ก็พวกมึงนั่นแหละป้ายยากู
อ้าว
ใคร
พวกมึงแหละเอ้ย
ใครวะ
เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบนะฮะก็ไม่มีอะไรครับมีแต่ความบันเทิงแล้วก็ปั่นประสาทสุดๆเลยแต่ละคนเนี่ยพูดมากกันหมดยกเป็นคนเสื้อเหลืองครับไม่พูดเลยเลย
ความ โนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เออไม่ได้ยินเสียงเลย
แต่ปกตินะจะแบบ
อย่าแกล้งเพื่อน
โอเคงั้นเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เฮ้ยตากล้องบายบายด้วย
ฮะ
บาย
เอากล้องมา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 
เอาไม่ได้บายแบบนี้อ่ะ
เปิดจีมิง
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 จบ
5 4 3 2บ๊ายบาย